ถนนไม่เอื้ออำนวย สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่งนะฮะ คันนี้เป็น Porsche เจ็ดหนึ่งแปด นะครับ ตัวเปิดหลังคานะฮะ มาจัดชุดท่อสูตร EURO ARTS นะครับ ตัวนี้เป็น Full Set นะฮะ เตรียมจูนเป็น stage สอง เดี๋ยวคืนนี้เราไปดูกันต่อนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปจูน อี ซี ยู อัพแรงม้า ดูกันว่าท่อสูตร EURO ARTS และการจูน อี ซี ยู ของทาง EURO ARTS เนี่ยจะเพิ่มได้กี่แรงม้า เดี๋ยวไปรอดูกันนะครับ
ธุสาธุสาธุสาธุ โอ้แม่ดอกลั่นทมรู้ไหมตาคมเม็ดหนึ่งกลมกลมเคยจับอมจับเล่น